หมิว สิริลภัสฟาดหลังโดนแอบถ่ายนำอาหารกลับบ้าน จู่ๆก็เป็นดราม่าขึ้นมาเฉยเมื่อมีสสท่านหนึ่งได้แอบถ่ายภาพของสสหมิว สิริลภัสที่เป็นภาพของหมิวกำลังหยิบอาหารจากห้องอาหารไปพร้อมกับเขียนข้อความ ว่า พบเห็นอดีตดาราลักลอบนำอาหารกลับบ้านสภากลับบ้าน และบังหน้าหมิวด้วยรูปส้มทั้งนี้หมิวได้ออกมาฟาดกลับด้วยหน้าแปลกใจที่สสที่ถ่ายรูปคนนี้เป็นสสมาแล้วสองสมัยไม่ทราบว่าเข้ามาห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้ง คำถามตอนที่เลิกสภาทำไมอาหารเหลือจนห่อกลับบ้านถ้าจำนวนสสที่อยู่จนปิดประชุมมีมากพอก็ไม่มีอาหารเหลือหรอกถ้าไม่เอากลับบ้านเขาก็แจกจ่ายอยู่ดีหมิวก็ใช้สิทธิ์ที่มีห่อกลับบ้าน การใช้คำว่าลักลอบไม่รู้อ่อนภาษาไทยหรือจงใจใส่ร้ายกันแน่มัวแต่มานั่งถ่ายรูปจับผิดคนอื่นเอาเขาไปแขวนอย่าคิดว่าเจ้าตัวเขาไม่เห็นมีสื่อในมือก็หัดใช้ให้เป็นถ้าเจอกันครั้งหน้าไม่มีเพื่อนสสพรรคเดียวกันนั่งกินข้าวด้วยเพราะอยู่ไม่ถึงเลิกประชุมก็มานั่งทานด้วยกันได้นะคะ